สวัสดีครับกับน้องอายนะครับในช่องอายทรงสดิตนะครับ วันนี้ก็จะเอากล้วยคุณยายกินดูนะครับ ช่วงเช้าๆครับ ทำความสะอาดหลักกันเรียบร้อยแล้วนะครับ มาคุณยายมามา โอ้ยายทวดมาเร็วมา มามาเบนมา มา ทานไหมครับ เก็บเอา ทานเองเลยนะครับ อากาศเช้าๆนะครับ ทานกล้วยนะครับ อาการคุณยายก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เริ่มทานของนะครับ เริ่มทานกล้วยแล้วนะครับ เมื่อวานก็ทานได้เยอะนะครับ คุณยายทวดทองคำนะครับผม คุณยายก็ ทานได้แต่กล้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ แม่สาวน้อยอาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มกินต้นไม้อะไรบ้างแล้วนะครับ เริ่มถ่ายออกแล้วนะครับผม แต่ถาดไม่ค่อยเป็นน้ำเท่าไหร่แล้วนะครับ อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปปลูกป่า2-3 วันที่ผ่านมานะครับ คุณยายทองคำนะครับ ตอนนี้คุณยายก็ดีขึ้นแล้วนะครับ กินกล้วยได้เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มรับประทานอาหารได้แล้วนะครับ คุณยายทวดนะครับ ตอนนี้คุณยายก็อายุได้ 90 กว่าปีแล้วนะครับ ยายก็เป็นช้างป่าเชือกสุดท้ายนะครับผม คุณยายทวดนะครับ ไปดูแม่สาวน้อยบ้างนะครับผม มา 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 สวัสดีแม่ๆ ก่อนเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวย เสียง เสียงเร็ว เสียงด้วย แม่สาวน้อยชอบเล่นนะครับ ชอบหยอกชอบเล่นนะครับผม แม่จอย แม่สาวน้อยนะครับ ชื่อเล่นจะชื่อแม่จอยนะครับ ที่คุณปู่คุณย่าชอบเรียกนะครับ แม่จอยนะครับ ควาญช้างเขารู้จักเขาจะเรียกแม่จอยนะครับ มาจับมือ ไปละ เก็บไปเก็บ เออ เก็บถอย เก็บมวย เออ เก็บ เก็บถอยไปกินทางพู้นเลย เออ เก็บไป เก็บ เนื้อ ถอยไป เก็บถอยไป เดี๋ยวคุณยายจะดึงไปกินด้วยนะครับ อยู่ใกล้คุณยายด้วยนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จต้องเอาออกไปทางนู้นนะครับ หิวบ่นี่ หิวบ่ หิวเสียงแหน่เร็ว อันนี้เสียงแหน่ นี่ เดี๋ยว ชอบโยกครับ เดี๋ยวลองเอาหญ้าให้แกทาน เอาไปกินไหมครับ เดี๋ยวกล้วยให้กินดีกว่าครับ เดี๋ยวฐานกล้วยอยู่ตรงนั้นครับ ยังไม่หมดนะครับ ให้กินสามหวีครับ ตอนเช้านะครับ แล้วก็ให้แกกินเรื่อยๆ นะครับ มาเร็วมา กินบ่นี่ สวัสดีจ้าก่อน โย โย โยลงด้วย โยลงด้วย จ้า ขา สวย ขาด้วย ขาด้วยนะ สวย ขาด้วย สวย โยลง สวย อ่ะ รอกินอย่างเดียวไม่สวัสดีเลย เก็บบ่ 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 นั่น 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 แม่สาวน้อยนี่ช้างน่ารักนะครับ ถ้าแกได้รักใครแล้ว ถ้าแกได้ติดใครแล้วแกจะติดแรงนะครับ มาดูยายทวดต่อนะครับ แม่สาวน้อยได้กินแล้วนะวันนี้ ได้กินเยอะแล้ว ต้นไม้อะไรด้วยนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แม่ๆ FC ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องอาร์ตด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายทองคำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ